ฮัลโหล1 1 2โอเคนะครับก็ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ นี่ผมก็จะมา เล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอด ผมจะแบ่งเป็น EP ไปนะฮะ ซึ่งแต่ละ EP ผม จะไม่โกง ผมจะถ่ายทุกช็อตเลยนะฮะ จะไม่มีวันโกง มั้ง นะฮะ คือ ถามว่าเพื่อนมีไหมไม่นะฮะ มาได้คนเดียว ซึ่งวันนี้ก็คือ EP แรกของเกมเอาชีวิตรอด Minecraft ซึ่ง มาจากไหนวะเนี่ย ก็จะเริ่มต้นเราต้องตัดต้นไม้ เป็นสิ่งแรก ให้ก่อนกระตุกจังวะ ตัดต้นไม้เป็นสิ่งแรก โอเค ครับตัวครับ นี่ ขวาน โอเค ตัด ซึ่ง คือผมจะมีอะไรจะบอก คือผมได้ทำ กลุ่มเฟซมาแล้ว ซึ่งกลุ่มผมมันจะชื่อว่า AKSky TV นะฮะ ผมว่าผมจะเปลี่ยนตัวละครโมเดลของตัวเองสักหน่อย เพราะว่าคือ ไอ้รูปที่ผมทำเป็นบกอันนั้นผมวาดเองนะ ผมวาดเองหมดเลย ผมไม่ได้เอาโครงร่างใครมาเลย ผมวาดเอง ผมว่าผมจะเปลี่ยนโมเดลทุยเป็นโมเดลเฉยเลยกู ผมจะเปลี่ยนโมเดล ของตัวเอง ก็ พูดกับช่อง แซนยูทีไปครับ ใครที่ไม่รู้จักแซนยูทีก็ ขึ้นช่องให้เลยกันนะ ประมาณนั้นแหละ ก็ไปกดติดตามก็ได้ คือ ผมว่าผมต้องมีคนถามสักคนว่า แล้วทำไมไม่เชิญแซนยูทีมาเล่นนะ คือ ถ้าจะบอกให้นะ มันไม่เล่นหรอกนะ มันก็ทำช่องของมันนะ ทำไมต้องเรียกว่ามันนะ ก็อยู่ชั้นเดียวกันแหละ เอ้าแล้วเอ็นทำไมหายไปไหนวะ เอาไปไหนวะ เราปล่อยมันเถอะ สร้างบ้านอยู่ที่ทรายดีกว่า วางตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ลืมทำ ไอ้ขวานมาละ เอ้า กูลืมขับโชเวล เอ้ย โอเค คือผมจะทำ ว่าไม่ทำดีกว่า ตอนแรกคิดว่าจะทำเป็น แบบห้ามตาย ตายปุ๊บคือจบเกมเลย คือในโทรศัพท์ไม่มีไง ในโทรศัพท์ในคอมมัน ถ้าปรับเป็น hard แล้วมันจะ พอตายปุ๊บไม่เกิดเลย ก็เป็นวิญญาณดูแบบของตัวเองอะ ไปอย่างนั้นแหละ นะ คือมันไม่มีไง ตอนแรก กะจะท้าทายตัวเองอะ ไม่ได้ท้าเลย ก็ถ้าโทรศัพท์มันกากเหลือเกิน มันกระตุกวะเนี่ย เฮ้ย จะกระตุกทำไมนะ เฮ้ย ใครที่รู้วิธีการแก้ให้มันหายกระตุกนี่ก็ บอกหน่อยแล้วกันนะ จะได้ทำ EP 2 ต่อ ถ้ามันไม่มี EP ต่อ ถ้ามันไม่มีแบบ EP ต่อไป เซิร์ฟอัดของผมอาจจะหายก็ได้ เพราะเซิร์ฟของผมมันชอบหาย เป็นไรไม่รู้ เดี๋ยวจะหาวิธีแก้ให้แล้วกัน มันต้องมีสัก EP หนึ่งที่ คนอื่นต้องมาเล่นกับผม นะ ก็ ไม่ทำช่องเป็นเดือนก็ต้องมาทำตรงเนี้ย คือขอบอกตรงๆนะ ที่ผมไม่ได้ทำช่องคืออะไร ผมอาย อายอะไร อายตัวเอง ไม่ใช่ อายพ่อแม่ เป็นบ้าอะไรอายตัวเอง แล้วก็เลยไม่ได้ทำนานเลย คือพ่อแม่ตอนนั้นอยู่ไง คือ เป็นคนที่ขี้อายมาก ถ้าอยู่กับเพื่อนไม่อายหรอก อยู่กับเพื่อนก็คุยตามปกติ แต่จะอยู่คนเดียว ความจินตนาการของผมก็คือ พ่อแม่ผมมันจะพูดว่า บ้าเปล่าไอ้ชาย นั่นแหละ คือเมื่อกี้ คือมันเด้งนะ กูลืมไปว่าเกมนี้มันเด้งอยู่ช่างเถอะผมก็พยายามเล่นต่อไป นะ อาจจะหลุดทุก part ใช่ อาจจะหลุดทุก part เลยก็ได้ ทุก EP ไหนๆก็มา ใครก็ได้ หาวิธีแก้กระตุกกับหลุดที คือมันเกมอื่นเล่นแล้วมันไม่หลุดนะ โอ้โห ไม่ตายก็บุญแหละ คือมัน ส่วนใหญ่น่าจะหลุดกระตุกไม่ค่อย กระตุกบางครั้งก็กระตุกบางครั้งก็ไม่กระตุก ส่วนใหญ่น่าจะหลุด นะ คือ ถามว่าเล่นคนเดียวเหงาไหม อยู่ดีกูเปลี่ยนเรื่องเฉย เสียงรถใครวะเร็วชิบหายเลย โอเค เสร็จหมด อ่ะ ขุดเพื่ออะไรวะเนี่ย เอาไปที่บ้านด้วยกัน เอาไปทำเป็นบ้าน โชเวลมึงก็พังไวเหลือเกิน มืดแล้ว เชื่อแล้วกู เชื่อแล้วกูลืมไปว่ากูปรับ hard โอ้ my god ลืมไปว่าปรับ hard กูลืมล่าทุยลืมล่าสัตว์ อ้าว กดกระโดดเสร็จไม่ไปอะไรเมื่อกี้ Creeper โอ้ shit อ้าวน้องเขียวสวัสดีจ้ะโอ้ shit อย่าระเบิดดิ อย่าเล่นแรงๆดิน้องเปอร์ อย่าเล่นอย่างนี้กับฉันนะ กูฆ่ามึงทิ้งนะไอ้เด็กเปรต โอ้ shit อย่าเล่นอย่างนี้สิ มันไม่ดีเข้าใจไหม กูจะฆ่ามันยังไงเนี่ย
Nope. Nope. Nope.
ตีไม่โดน เอา กูตีมันไม่โดนเลย โดนแล้ว
Dragon Ball.
ฆ่ามันได้ไงวะเนี่ย โอเค ต่อไปเราจะทำเตาเผา เตาแล้วหินมันอยู่ไหนวะ กูขุดตรงนี้ก็ได้ จะ หิน9ก้อน อุ๊ยตกใจ ว่าแถวนี้ซอมบี้น่าจะไม่เกิดนะ น่าจะไม่มีแหละนะ อ้าวกูขุดมา8ก้อนกูลืมก้อนหนึ่ง โอเคได้ละ ได้เวลาย่างไก่ ขึ้นยากจังวะ โอเค กูวางไว้ตรงนี้แหละ สว่าง เดี๋ยวใจเย็นครับพี่ อย่าทำกับฉันแบบนี้ ไม่มึงอย่างง้างหอกมาใส่กู กูดับจุกมัตเตอร์ ยิงกันสวยพี่สวย ยิงกันเข้าไปกูเอาไก่ละ ควาย คืนนี้อ่ะ อะ Fuck Oh what the fuck is that? โอ้ เยอะชิบหายเลยกูเก็บไก่น้องไก่กูหายอะ ดาบอยู่ไหนดาบไม่มีดาบหายดาบขวานจามแม่ง ไม่ใช่ขวานอ่ะ นี่รอบที่2เลยนะเนี่ย นี่ผมต้องมึงล่วงไปแล้ว ขอเปลี่ยนคำว่ากูจะไม่สร้างบ้านแถวน้ำแน่นอน อะไรเมื่อกี้ ทำไมน่ะ กูรู้เลย นี่แมงมุมครับปีเตอร์ปักเกอร์ ไรเดอร์คิก อุ๊ กดยับเลย อ่ะ เอ้าขึ้นไม่ได้ มาอีกแล้ว แรงแรงครับ ขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษ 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 อย่าตามกูเลย ขอโทษ ขอโทษ ลงหลุม กูอยู่ตรงนั้น ปลอดภัยสุดละ เฮ้ย ยิงไม่ได้หรอก แล้วมันอยู่ไหนวะ กูลืมไปว่า กูเห็นแล้ว ถ้ากูต่อขึ้นไป
Run.
Mission complete อุ๊ย เอาไปไหนแล้วอะ ไอ้ แม่งเอ้ย หัว เอ้ย หยุด อิส อะ อ้าว หลุมเดิม ต่อขึ้นไปใหม่ ต่อ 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 อ่าฮะ นี่เจอละ นี่ระดับกู โอ้โห ดาบกูไปนู่น ต้องว่ายไป ของกูกระจายหมดเลย เพราะมึงคนเดียว ไอ้ มึงยังไม่หยุดกูใช่ไหม มึงยังไม่หยุดกูงั้นหรือ มึงจะศึกกับกูงั้นเหรอ จะศึกกับกูงั้นเหรอ มึงจะ จะฆ่ามึง จะฆ่ามึง มึงหยุดฆ่ากูสักครั้งหนึ่งได้ไหม ใครให้หมอผัก พิมพ์คำสั่งไม่ได้ เช้าแล้ว มึงตาย กูสู้กับมึงมาตั้งนาน มึงยังไม่หยุดกับกูอีก มึงหยุด หยุดแล้วไปไกลๆส้นตีน ควาย งั้นจบด้วยกัน EP แรก ขอจบ EP แรกแล้วเนี่ยฮะ EP นี้ไม่มีหาเลย นอกจากสู้กับอีกแค่นั้นน่ะ งั้นก็ขอจบด้วยกันนะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยล่ะ ทำคลิปโคตรนานเลย แต่วันนี้ บาย เจอกันพรุ่งนี้ครับ
I see dead eyes on the verge of suicide.
I realize it's not alright. I'll find my way to vitalize it. In my eyes are